เล่าด้วยโทนเสียงน่าสนใจ เสียงกรีดร้องแหลมดังสนั่นป่า ไม่ใช่เสียงผีหลอก แต่เป็นเสียงจากกล้องดักถ่ายสัตว์ป่าของผมเอง ผมชื่อพี่ก้อง นักสำรวจธรรมชาติ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นในป่าลึกแห่งหนึ่งของประเทศไทย เมื่อสัปดาห์ก่อน ผมติดตั้งกล้องดักถ่ายไว้หลายจุด เพื่อศึกษาพฤติกรรมของสัตว์ป่าหายาก คืนนั้นเอง กล้องตัวหนึ่งส่งสัญญาณเตือน ผมรีบเปิดดูภาพที่ส่งมา แทบไม่เชื่อสายตา ภาพแรก เสือดำตัวใหญ่กำลังเดินสง่าผ่าเผย ภาพที่สองเก้งกำลังเล็มหญ้าอย่างสบายใจ ภาพที่สามเสือดำกำลังกระโจนใส่เก้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือสิ่งที่ทำให้ผมขนลุกซู่ เก้งตัวนั้นไม่ได้ตกเป็นเหยื่อ มันดีดตัวหลบได้ทันควัน แถมยังงัดเขี้ยวชนเสือดำอย่างจัง ทั้งสองตัวต่อสู้กันอย่างดุเดือด ท่ามกลางความมืดมิด สุดท้ายเสือดำล่าถอย ใช่ครับ เก้งตัวเล็กๆตัวหนึ่งสามารถเอาชนะเสือดำได้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าตัดสินใครจากภายนอก อย่าประเมินค่าความสามารถของคนอื่นต่ำเกินไป แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ดูอ่อนแอ ก็อาจมีพลังแฝงที่เราคาดไม่ถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ทำให้ผมฉุกคิดว่า คุณล่ะ เคยประเมินตัวเองต่ำเกินไปบ้างไหม และอะไรคือพลังแฝงที่คุณยังไม่เคยค้นพบ ลองถามตัวเองดูนะครับ